สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้เราตื่นขึ้นมาด้วยกำลังพระพรและสันติสุขที่มาจากพระองค์พระคำของพระเจ้าจะเป็นตะเกียงส่องเท้าของเราให้อยู่ในทางของพระเจ้าและพระคำของพระเจ้าจะเป็นความสว่างแก่ทางของเรา พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ2 ซามูเอลบทที่8ดาวิดทรงทำสงคราม พันธสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อดาวิดก็คือศัตรูของคนอิสราเอลจะพ่ายแพ้และไม่มา ลังแก ข่มเหงคนอิสราเอลอีกต่อไป นี่คือพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงกระทำต่อดาวิด ใน2 ซามูเอลบทที่7ข้อที่10ในบทที่8ในเช้าวันนี้นะครับพระเจ้าทรงทำให้พระสัญญานี้สำเร็จโดยที่พระองค์ทรงช่วยดาวิดปราบชนชาติต่างๆที่เป็นศัตรูของคนอิสราเอลให้พ่ายแพ้ไป และ ศัตรูเหล่านั้น ก็เป็นทาสรับใช้ดาวิด ดาวิดโจมตีคนฟริสเตียนะครับคนโมอับโจมตีฮาดักเอเซอร์ โจมตีคนซีเรีย ศัตรูเหล่านี้พ่ายแพ้ไป นะครับดาวิดโจมตีศัตรูเหล่านี้ และศัตรูเหล่านี้ก็นำบรรณาการมาถวาย พี่น้องที่รักครับการถวายบรรณาการจากศัตรูเป็นการเก็บภาษีนะครับจากชนชาติที่พ่ายแพ้ต่อคนอิสราเอล ภาษีนั้นก็จะนำมา ช่วยรัฐบาลอิสราเอลและสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ศัตรูนั้นมาถวายแด่ดาวิด ดาวิดก็นำสิ่งที่มีค่าไปถวายแด่พระเจ้า และศัตรูที่พ่ายแพ้ต่อคนอิสราเอลก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของคนอิสราเอลก็คือดาวิด2 ซามูเอลบทที่8ข้อที่6นะครับสิ่งที่เราได้เห็นจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ก็คือพระเจ้าประทานชัยชนะแก่ดาวิดในทุกแห่งที่ดาวิดไป ทุกแห่งทุกที่ที่ดาวิดไปพระเจ้าประทานชัยชนะและพระเจ้าสถิตอยู่กับดาวิด ชัยชนะเหนือศัตรูของดาวิดนั้นไม่ได้มาจากความเก่งความสามารถของดาวิดแต่มาจากพระเจ้า เพราะอะไรครับเพราะดาวิดนั้นพึ่งพาและวางใจในพระเจ้าชัยชนะนั้นก็มาจากพระเจ้า เมื่อเราดูพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับดาวิดปกครองเหนืออิสราเอลดาวิดก็แต่งตั้งเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อให้ทำงานในส่วนที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด ดาวิดแต่งตั้งโยอับนะครับเป็นแม่ทัพ อาหิตมาเลศนะครับเป็นปุโรหิตและตำแหน่งอื่นๆอีกมากมาย พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ มีอยู่2ประการด้วยกัน ประการที่1นั่นก็คือ ดาวิดทำให้พระเจ้าพอพระทัย ดาวิดนะครับเป็นที่ชื่นชอบของประชาชน ไม่ใช่เพราะดาวิดพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่ดาวิด พยายามทำให้พระเจ้าพอพระทัย ดาวิดไม่ได้ทำตามใจคนอื่นหรือทำให้คนอื่นพอใจแต่ดาวิดทำให้พระเจ้าพอพระทัย บ่อยครั้งนะครับคนที่อยากจะได้รับชื่อเสียงแต่ไม่ได้รับ ชื่อเสียงอย่างที่ต้องการรู้สึกเสียใจหมดหวัง ที่แท้จริงนะครับคำสรรเสริญของมนุษย์นั้นไม่สำคัญอะไรเลย แต่เราต้องดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง ในสายพระเนตรของพระเจ้า นะครับและทำให้พระเจ้าพอพระทัย นั่นแหละทำให้เราได้เห็นว่าพระเจ้าและมนุษย์ก็ยอมรับในตัวของเรา หลายครั้งนะครับดาวิดเป็นแบบอย่างให้เราได้เห็นว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะทำให้มนุษย์ พอใจในตัวเขาหรือเขาไม่ทำให้ทำตามใจคนที่คนอื่นต้องการ แต่ดาวิดทำตามพระทัยของพระเจ้าดาวิดทำให้พระเจ้าพอใจในการกระทำของเขา นั่นแหละคือสิ่งที่ดาวิดเป็นแบบอย่างให้กับเรา อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือ เราต้องนะครับเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องและเที่ยงธรรมการปกครองของดาวิดนะครับมีลักษณะเด่นก็คือกระทำสิ่งที่ถูกต้องและเที่ยงธรรม ดังนั้นเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องตามบทบัญญัติของพระเจ้า นะครับพยายามที่จะทำให้พระเจ้าพอพระทัยในชีวิตของเรามากขึ้น นะครับเราต้องดำเนินชีวิตที่มีความเที่ยงธรรมนะครับมีความยุติธรรมเราไม่ต้องลำเอียงไปรักอีกฝั่งหนึ่งเกลียดชังอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราต้องรักทั้งสองฝ่าย เราต้องเป็นคนกลางนะครับนำความรักและสันติภาพไปสู่คนอื่น เราไม่เอาเปรียบเราไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นผลประโยชน์เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เราไม่เอาเปรียบนะครับเราไม่เห็นแก่ตัวเราไม่ลำเอียงนะครับเราต้องทำ สิ่งที่ถูกต้องนะครับและเที่ยงธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า ขอพระเจ้าที่จะ เสริมกำลังและก็อวยพระพรให้กับพี่น้องในการดำเนินชีวิตในการรับใช้พระเจ้าในตลอดทั้งวันนี้ ขอพระเจ้า ทรงสถิตอยู่เหนือชีวิตของพี่น้องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงนำหน้าเหนือพี่น้องทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
คืนนี้เมื่อ2,000 ปีก่อนนั้น พระเยซูจากสวรรค์ถูกส่งมายังโลก มาเพื่อจะรับผิด บาปและความเศร้าโศก แทนฉันและเธอ เพราะเหตุนี้ฉันจึงมีความรัก และรู้จักการมีความหวังเสมอ เพราะพระองค์ที่มาทำให้ฉันได้เจอ สันติสุขในหัวใจ จึงขอมอบเพลงนี้แทนความซาบซึ้งที่ฉันมีต่อพระองค์ผู้แสนดีไม่เสื่อมคลาย ขอสรรเสริญตลอดกาล ขอสรรเสริญสุดหัวใจ ขอสรรเสริญขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงให้ตลอดมา ทั้งที่ฉันนั้นไม่ได้มีค่า คู่ควรเลย คืนนี้เมื่อ2,000 ปีก่อนนั้น พระเยซูจากสวรรค์ถูกส่งมายังโลก มาเพื่อจะรับผิด บาปและความเศร้าโศกแทนฉันและเธอ เพราะเหตุนี้ฉันจึงมีความรัก และรู้จักการมีความหวังเสมอ เพราะพระองค์ที่มา ทำให้ฉันได้เจอ สันติสุขในหัวใจ จึงขอมอบเพลงนี้แทนความซาบซึ้งที่ฉันมีต่อพระองค์ผู้แสนดีไม่เสื่อมคลาย ขอสรรเสริญตลอดกาล ขอสรรเสริญสุดหัวใจ ขอสรรเสริญขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงให้ตลอดมา ทั้งที่ฉันนั้นไม่ได้มีค่า คู่ควรเลย ขอสรรเสริญตลอดกาล ขอสรรเสริญสุดหัวใจ ขอสรรเส ญขอบคุณความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงให้ตลอดมา ทั้งที่ฉันนั้นไม่ได้มีค่า ทั้งที่ฉันนั้นไม่มีคุณค่า ทั้งที่ฉันนั้นไม่ได้มีค่า คู่ควรเลย